รวบรวมโทรศัพท์มือถือ ห้าจี มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED อัปเดตในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมขายแล้วนะครับ ในวันนี้มีรุ่นไหนเด่นรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไม่ได้มาอัปเดตในเรื่องของข่าวนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือ ห้าจี และมีหน้าจอ AMOLED ด้วยเนี่ยเราได้รวบรวมข้อมูลมาฝากกันแล้ว รุ่นไหนน่าสนใจนะครับ ก็มาดูกันได้เลยเนาะโดยลำดับการนำเสนอนะครับ ไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ดีที่สุดก็เลยขึ้นเป็นอันแรกไม่ใช่นะ ขึ้นตามขั้นตอนเฉยๆนะครับ ในราคาเนี่ยน่าจะไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยที่เราหามา มาดูรุ่นแรกกันเลยครับ อันแรกคือ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของการรองรับ ห้าจี ของตระกูล A Series ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ให้ แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าจอ Super AMOLED หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ Super Fast Charging ส่วนตัวโดยรวมนะรุ่นนี้ครบครันมากเลยนะครับ ทั้ง ห้าจี จอใหญ่จอสดนะครับ ใช้งานทั่วไปได้โอเค กล้องก็โอเค แต่ราคาก็ตามที่เห็นนะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับ ก็ลองดูนะเผื่อใครเป็นแฟนๆซัมซุงอยากได้มือถือใหม่ รุ่นนี้น่าสนใจเอามาเรียนที่บ้านก็ดีนะครับ เล่นเกมก็ได้ด้วย มาต่อที่หนึ่งรุ่นครับ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี ครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู รองรับ ห้าจี แบบ Dual Mode นะครับ Standby แบบ SIM Card ห้าจี Dual SIM ด้วย โดยให้ แรมมา แปด กิก แล้วมี Extended RAM นะครับ สาม กิก ในส่วนของกล้องนะครับ เลนส์หลักก็คือ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ในกล้องหน้า ถือว่าเป็นรุ่นแรกของโลกนะที่กล้องหน้าชัดมากนะครับ มี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วย แล้วก็เน้นในเรื่องของการเซลฟี่แบบ Super Night Selfie นะครับ Dual Selfie Spotlight ไฟ แอล อี ดี สอง อันด้วย เน้นการถ่ายเซลฟี่สุดๆเลยนะครับในรุ่นนี้ ขนาดหน้าจอนะครับมาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำนะครับที่เรียกว่า อี สาม AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Vivo Fast Charging รุ่นนี้เน้นอย่างแรกก็คือกล้องหน้าครับ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการถ่ายเซลฟี่เนาะ อันนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ ในส่วนหน้าจอก็เล็กไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้งานและหยิบใช้ได้กำลังดี ก็น่าสนใจในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อีกรุ่นหนึ่งครับ Oppo Reno หก ซี ห้าจี นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตระกูล Reno Series นะครับ มีกล้องหลังมา สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด Macro สอง นะครับ Punch Hole Display AMOLED นะครับ หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus ขับเคลื่อนด้วย Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี ให้ แรมมา แปด กิก แล้วก็ RAM แบบ Extended RAM มา ห้า กิก นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ VOOC นะครับ โดยรวมตัวนี้น่าสนใจ แต่ว่าถ้าเทียบกับ vivo ก่อนหน้านี้ก็น่าสนใจมากกว่าเนาะ ราคาเท่ากันด้วยนะครับ มาต่อที่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Oppo Reno ห้า ห้าจี ครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนของทาง Oppo ที่ชูจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี Snapdragon เจ็ดหกห้าจี มาพร้อมกับ RAM แปด กิก ROM หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC แล้วก็ให้กล้องหน้าคมชัด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือในเรื่องของการชาร์จครับ ชาร์จเร็วนะถึง หกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับ รองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย โดยรวมน่าสนใจในส่วนนี้นะครับ เล่นเกมก็โอเค ต่อมาคือ Realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro ห้าจี ครับ ตัวนี้แอบแพงขึ้นไปนิดนึงคือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus ครับ ตัวนี้ก็แรงเทียบเท่ากับ Snapdragon แปดหกห้า เลยนะครับ มี ห้าจี มี Dual Mode สอง ซิม นะครับ หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กล้องหลัง สี่ตัว สี่ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ก็สมราคาเขาแหละ ชิปเซ็ตแรงนะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ refresh rate ก็สูง เล่นเกมดีนะครับ กล้องโอเค แบตเยอะชาร์จเร็ว ตามราคาเขาเลยแหละครับ ต่อมา OnePlus Nord ซี อี ห้าจี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ มีกราฟิก Adreno หกหนึ่งเก้า พัฒนาขึ้นมาเล่นเกมได้ดี เชื่อมต่อ ห้าจี ได้ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Full Reach AMOLED Punch Hole Display หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Warp Charge สามสิบ จี Plus เวอร์ชันใหม่บน Android สิบเอ็ด นะครับ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้ก็เป็นมือถือ ห้าจี แหละ เหมาะสำหรับแฟนๆ OnePlus แบบฉันต้องการ OnePlus มากเลยก็รุ่นนี้แหละนะ ประมาณนั้นนะครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งคือ Poco เอฟ สาม นะครับ ตัวนี้ให้แรมมา หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเบาลงมาหลายๆคนบอกว่าเกินหมื่นแล้วไม่มีงบเนาะ ตัวนี้ก็เป็นมือถือ ห้าจี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะ ให้ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า หก กิก ROM ยู เอส สามจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยรวมเนี่ยเล่นเกมได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าให้ RAM ROM เยอะ ชิปเซตก็ดีด้วย Refresh Rate ก็สูงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หน้าจอ AMOLED คมชัดนะครับ มาพร้อมกับขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วใหญ่กำลังดี เหมาะแก่การเล่นเกมนะครับ Touch Sampling Rate ก็สูงที่ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ Dolby Atmos ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Telephoto ห้า ล้านพิกเซล ถ้าพูดถึงสเปคในกระดาษแล้วรุ่นนี้น่าสนใจที่สุด ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่พูดมานะครับ มาต่อที่หนึ่งรุ่นครับ ก็คือ Sony Xperia สิบ Mark สาม นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เอาใจชาวอารยธรรมด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าศูนย์ ห้าจี นะครับ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี หก นิ้ว หน้าจอแอบเล็กไปนิดนึง สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Full เอช ดี Plus Gorilla Glass หก แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด และ หกห้า นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้มากับชาร์จการชาร์จที่เร็วขึ้นเล็กน้อย รวมถึงกล้องหลัง สาม ตัว สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด Tele แปด กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีระบบ Hi-Res Audio หูฟัง สามจุดห้า มิล เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุณสมบัติแบบว่าสมราคาคงที่ในแบรนด์ของ Sony เขาประมาณนั้น เป็นไงบ้างครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมาฝากกันนะครับ ที่รับเครือข่าย ห้าจี ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และส่วนความเห็นส่วนตัวก็ใส่ไปกับรายละเอียดของมือถือด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ได้มีโอกาสได้ใช้โทรศัพท์มือถือที่เรานำเสนอมาในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเม้นบอกเราได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเล็งอยู่เหมือนกันนะครับ และนี่นะครับคือโทรศัพท์มือถือที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็ที่เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย